สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งครับ ผมเชื่อว่าหลายคนที่ติดตามข่าวด้านความมั่นคงและเทคโนโลยีทางทหารของไทย คงจะได้ยินข่าวใหญ่เมื่อไม่นานมานี้เกี่ยวกับโครงการใหม่ที่ถือว่าเป็นการก้าวกระโดดครั้งสำคัญของประเทศไทยในปี 2025 นั้นคือความร่วมมือระหว่างสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศของไทยหรือ DTI กับบริษัทชั้นนำจากอิสราเอล Rafael Advanced Defense Systems ในการถ่ายทอดเทคโนโลยีและผลิตขีปนาวุธ Spike รุ่นต่างๆ ในประเทศไทย โดยเฉพาะรุ่นที่มีชื่อเสียงอย่าง Spike และรุ่นพิเศษ SpikeNLOS หรือมันและโดแซดนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ประเทศไทยได้สิทธิ์ในการผลิตขีปนาวุธยุทธวิธีขั้นสูงภายในประเทศเอง ไม่ใช่เพียงแค่ซื้อมาใช้งานเหมือนที่ผ่านมาแต่รวมไปถึงการรับถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตชิ้นส่วน การประกอบไปจนถึงการบำรุงรักษาและปรับปรุงต่อยอดในอนาคตนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กครับ เพราะมันหมายถึงการที่ไทยกำลังก้าวเข้าสู่สโมสรผู้ผลิตอาวุธนำวิถีด้วยตนเอง ซึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นี้แทบจะไม่มีใครทำได้ในระดับนี้มาก่อน ก่อนที่เราจะเจาะลึกไปที่รายละเอียดของ Spike แต่ละรุ่น ผมอยากพาผู้ชมทำความเข้าใจกันก่อนว่า Spike คืออะไรทำไมมันถึงมีชื่อเสียง และทำไมหลายประเทศทั่วโลกเลือกใช้มัน Spike คือชื่อของตระกูลขีปนาวุธนำวิถีแบบหลายภารกิจที่พัฒนาโดย Rafael ของอิสราเอลตั้งแต่ช่วงทศวรรษ 1980 เป็นต้นมา Spike ถูกออกแบบมาให้มีหลายรุ่นตั้งแต่รุ่นเล็กที่ยิงจากทหารราบใช้สู้รบในระยะสั้น ไปจนถึงรุ่นใหญ่ที่ติดตั้งบนเฮลิคอปเตอร์เรือรบและยานเกราะที่สามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลหลายสิบกิโลเมตร ความโดดเด่นของ Spike อยู่ที่ความยืดหยุ่นมันไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ยิงแล้วลืม แต่ยังสามารถควบคุมระหว่างการบินได้ หรือที่เรียกว่าแฟถึงเดผู้ยิงสามารถเปลี่ยนเป้าหมายระหว่างทางได้รวมถึงสามารถรับสัญญาณภาพจากหัวรบของขีปนาวุธแบบเรียนไทย เพื่อปรับการโจมตีได้อย่างแม่นยำ Spike ถูกใช้งานโดยกองทัพกว่า 40 ประเทศทั่วโลกทั้งในยุโรปตะวันออกกลางเอเชีย และอเมริกาใต้มีการผลิตและประกอบในหลายประเทศ เช่นเยอรมนีโปแลนด์โรมาเนีย และตอนนี้ประเทศไทยกำลังจะเข้ามาเป็นหนึ่งในเครือข่ายนั้นด้วยทีนี้เรามาดูที่ 2 รุ่นสำคัญ ซึ่งจะถูกผลิตและประกอบในประเทศไทย ได้แก่ Spike วงเล็บเปิด Standard วงเล็บปิด และ SpikeNLOS วงเล็บเปิดมันและดูแซวงเล็บปิดแซกีหรือ Standard เป็นขีปนาวุธที่ออกแบบมาเพื่อการยิงโจมตีเป้าหมายในระยะกลางถึงไกล สามารถโจมตีได้ไกลถึง 8 กิโลเมตร และในรุ่นพัฒนาล่าสุดสามารถไปได้ถึง 10 กิโลเมตร จุดเด่นคือมันสามารถติดตั้งได้ทั้งบนยานเกราะ รถหุ้มเกราะล้อยางเรือรบ และเฮลิคอปเตอร์โจมตีน้ำหนักของตัวขีปนาวุธไม่เกิน 35 กิโลกรัมทำให้ยังคล่องตัวและสามารถเคลื่อนย้ายได้ง่ายหัวรบของ Spike เป็นแบบแทนเดมที่ออกแบบมาเพื่อเจาะเกราะป้องกันที่มีการป้องกันปฏิกิริยาแบบเธอได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งหมายความว่าสามารถเจาะรถถังยุคใหม่ได้อย่างแน่นอนสิ่งที่น่าสนใจสำหรับ Spike คือมันไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อยิงรถถังเพียงอย่างเดียว แต่ยังสามารถโจมตีเป้าหมายอาคาร สิ่งก่อสร้างหรือแม้แต่เรือเล็กๆได้อย่างแม่นยำทำให้มันเหมาะสำหรับประเทศที่มีภัยคุกคามหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการสู้รบภาคพื้นดินหรือในทะเลต่อมาคือ Spike NLOS หรือมาแนดูซาซึ่งเป็นรุ่นที่ถือว่าเป็นเรือธงของตระกูล Spike เลยครับคำว่ามันแลดูแซกหมายถึงไม่จำเป็นต้องเห็นเป้าหมายด้วยตาเพราะ Spike NLOS มีระยะยิงที่ไกลมากถึง 25 กิโลเมตร และในรุ่นล่าสุดสามารถไปได้ไกลกว่า 30 กิโลเมตร จุดเด่นคือมันมีระบบการส่งข้อมูลวิดีโอจากหัวรบกลับมายังผู้ยิงแบบเรียลไทม์ทำให้สามารถเลือกเป้าหมายหรือเปลี่ยนเป้าหมายได้ตลอดเส้นทางการบินไม่ว่าจะเป็นการยิงจากรถหุ้มเกราะ เรือหรือเฮลิคอปเตอร์ผู้ควบคุมสามารถใช้จอยสติ๊กเล็กๆบังคับการเคลื่อนไหวของขีปนาวุธเหมือนการเล่นวิดีโอเกม แต่ผลลัพธ์คือการโจมตีที่แม่นยำระดับเมตร และที่สำคัญคือปลอดภัยสำหรับผู้ยิง เพราะไม่จำเป็นต้องอยู่ในแนวสายตาของเป้าหมาย Spike NLOS ถูกพิสูจน์แล้วในสนามรบจริง โดยเฉพาะในตะวันออกกลางที่กองทัพอิสราเอลใช้ในการโจมตีเป้าหมายจากระยะปลอดภัย ขีปนาวุธรุ่นนี้สามารถทำลายยานเกราะหนักป้อมปราการหรือแม้แต่เรือเร็วในทะเลได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถนี้ทำให้มันถูกยกให้เป็นหนึ่งในขีปนาวุธยุทธวิธีที่ทันสมัยที่สุดในโลกการที่ DTI ของไทยร่วมมือกับ Rafael เพื่อนำ Spike และ SpikeNLOS มาผลิตในประเทศไทยนั้นมีความหมายอย่างยิ่งในหลายมิติ ด้านแรกคือความมั่นคงกองทัพไทยจะไม่จำเป็นต้องพึ่งพาการนำเข้าเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป แต่สามารถผลิตและซ่อมบำรุงเองได้ซึ่งจะช่วยลดต้นทุนในระยะยาว และทำให้การใช้งานมีความต่อเนื่องมากขึ้นด้านที่ 2 คือ การถ่ายทอดเทคโนโลยีข้อตกลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงการซื้อสิทธิ์ในการผลิตแต่รวมถึงการรับองค์ความรู้ด้านวิศวกรรม การผลิตชิ้นส่วนการประกอบและการตรวจสอบคุณภาพ ซึ่งจะทำให้วิศวกรไทยได้เรียนรู้เทคโนโลยีระดับสูง สามารถนำไปต่อยอดในการพัฒนาอาวุธยุทโธปกรณ์รุ่นใหม่ๆ ในอนาคตด้านที่ 3 คือเศรษฐกิจและอุตสาหกรรม การตั้งสายการผลิต Spike ในประเทศไทยจะช่วยสร้างงานให้กับแรงงานไทยทั้งในภาคการผลิตและซัพพลายเชนที่เกี่ยวข้อง เช่นการผลิตวัสดุคอมโพสิตอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ระบบควบคุมและซอฟต์แวร์ ซึ่งทั้งหมดนี้จะช่วยผลักดันให้ประเทศไทยก้าวสู่การเป็นผู้เล่นสำคัญในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศระดับภูมิภาค แน่นอนว่าการพัฒนา Spike ในไทยยังช่วยสร้างความเชื่อมั่นทางการทูตและยุทธศาสตร์ เพราะ Rafael และรัฐบาลอิสราเอลไม่ได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีระดับนี้ให้กับทุกประเทศ การที่ไทยได้รับเลือกถือเป็นการยืนยันว่าประเทศไทยมีศักยภาพและความน่าเชื่อถือในระดับสากล ลองจินตนาการดูครับว่า หากในอนาคตไทยสามารถผลิต Spike ได้เองเป็นจำนวนมาก กองทัพไทยจะมีความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์อย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการติดตั้ง Spike บนเฮลิคอปเตอร์โจมตีวาคอการติดตั้ง SpikeNLOS บนเรือตรวจการชายฝั่ง หรือแม้แต่การติดตั้งบนรถหุ้มเกราะล้อยางที่ลาดตระเวนชายแดนสิ่งเหล่านี้จะทำให้กองทัพไทยมีขีดความสามารถในการป้องปรามและตอบโต้ภัยคุกคามทุกรูปแบบนอกจากนี้ยังมีโอกาสที่จะต่อยอดสู่ การส่งออก เพราะ Spike เป็นอาวุธที่หลายประเทศต้องการหากไทยสามารถผลิตได้ตามมาตรฐานสากล ก็อาจจะมีการผลิตเพื่อจำหน่ายไปยังประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียนที่ยังไม่มีขีปนาวุธระดับนี้ใช้งาน เช่นฟิลิปปินส์เมียนมาหรือแม้แต่บางประเทศในแอฟริกา ซึ่งจะสร้างรายได้เข้าสู่ประเทศอย่างมหาศาลในแง่ของคุณสมบัติทางเทคนิค เรามาลงรายละเอียดเพิ่มเติมกันสักเล็กน้อย Spike ใช้ระบบนำวิถีแบบไปและครอบที่คือต่อยูเววงเล็บเปิดย่อต่อวงเล็บปิด ซึ่งช่วยให้มันสามารถล็อกเป้าหมายได้ทั้งกลางวันและกลางคืน อีกทั้งยังมีระบบ flare ถึง flare ที่ยิงแล้ว ไม่ต้องควบคุม หรือจะเลือกใช้โหมด flare เรียบเฉก็ได้ โดยผู้ยิงจะเห็นภาพจากหัวรบ และตัดสินใจปรับเปลี่ยนการโจมตีได้ตามสถานการณ์ ความแม่นยำอยู่ในระดับพิษพวกที่สูงกว่า 90%และหัวรบสามารถเจาะเกราะหนาถึงกว่า 1000 มิลลิเมตรหลังเกราะแอร์ส่วน Spike NLOS นั้นมีระบบสื่อสารที่ซับซ้อนมากขึ้นมันสามารถส่งสัญญาณภาพกลับมาที่คอนโซลควบคุมได้ตลอดเส้นทางการบินทำให้ผู้ยิงสามารถตรวจสอบสภาพแวดล้อมรอบเป้าหมายก่อนจะตัดสินใจโจมตีจริงจุดนี้ช่วยลดความเสี่ยงในการโจมตีผิดพลาดหรือทำให้เกิดความเสียหายต่อพลเรือน และในเชิงจิตวิทยาการทหารมันยังสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามอย่างมาก เพราะไม่รู้เลยว่าขีปนาวุธจะมาจากทิศทางใด และเมื่อไหร่ถ้าเรามองในภาพกว้าง Spike ถือว่าเป็นเกมเปลี่ยนสำหรับกองทัพไทย เพราะที่ผ่านมาเรายังมีข้อจำกัดในด้านอาวุธปล่อยนำวิถี โดยเฉพาะอาวุธที่สามารถโจมตีจากระยะไกล และแม่นยำสูง แต่ด้วยโครงการนี้ไทยจะสามารถเติมเต็มช่องว่างนั้นได้อย่างสมบูรณ์ทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่โครงการการผลิตขีปนาวุธ Spike ในประเทศไทย โดยความร่วมมือของ DTI และ Rafael ถูกมองว่าเป็นก้าวสำคัญของความมั่นคงในปี 2025 และจะเป็นรากฐานที่ต่อยอดสู่อนาคตในปี 2026 และหลังจากนั้นครับ